สดชื่นเต็มเครื่องเอาเรื่องสุดจัดกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเช้าแห่งความสดใสจริงๆครับสำหรับแนวทางฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ที่เราได้ทำการวิเคราะห์และคัดสรรหยิบยกมาเป็นแนวทางให้หน้าช่องทั้ง 3 คู่ครับก็มาเต็มมาครบทั้ง 3 คู่เลยครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่อง และขึ้นรถคันเดียวกันกับนัดเมื่อวานนี้ด้วยละกันครับหน้าช่องครับยังสดชื่นขนาดนี้ในครอบครัวของเราจะสดชื่นขนาดไหนครับสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องอยู่ครับอยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นสายบอลสดบอลสูงตัวเน้นตัวการันตีครับรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆครับตามเข้ามาเจอกับนัดและพี่ๆทีมงานในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับรับรองว่าในหมู่บ้านของเรานะครับมีแต่ความสดชื่นมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังให้กับพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนและสำหรับหน้าช่องค่ำคืนวันนี้ครับกับ3คู่ที่นัดหยิบยกมาอยากให้เอาไปเทหน้าตักกันครับจะเป็นคู่ไหนทีมไหนบ้างคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับและใครที่อยากเปิดใจเข้าครอบครัวเข้าหมู่บ้านของนัดทางเข้าครอบครัวครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่หรือจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับเดี๋ยวนัดจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์เปิดใจเข้ามาฟินจัดๆอย่างแน่นอนครับและสำหรับ3คู่เทหน้าตักในค่ำคืนนี้จะเป็นทีมไหนคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับวันนี้สปาร์ต้าปาร์คครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแซมร็อกโรเวอร์บ้างครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเองครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับเจ้าถิ่นครับอย่างในด้านของสปาร์ต้าปาร์คเหนือกว่าแบบชัดเจนครับกับโจทย์วันนี้บังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง3ลูกครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมศักยภาพของตัวนักเตะระบบทีมครับขุมกำลังต่างๆแล้วนัดแนะนำครับให้เทหน้าตักไปที่แซมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับถึงเกรดฟุตบอลมาตรฐานฟุตบอลครับของทางด้านสปาร์ตาปาร์คเองเนี่ยดูเหนือกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างแซมร็อกโรเวอร์อยู่ทุกมุมทุกด้านครับและเกมแรกยังกุมความได้เปรียบครับด้วยการบุกไปเอาชนะแซมร็อกโรเวอร์ถึงถิ่นมา2-0แต่โจทย์วันนี้ครับทางด้านของสปาร์ตาปาร์คเองบังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง3เมล็ดแบบนี้นัดมองว่าเป็นโจทย์ที่สูงจนเกินไปครับในเรื่องของความกระหายสปาร์ตาปาร์คเองไม่น่าจะเน้นหนักขนาดนั้นครับน่าจะเน้นไปในเรื่องของผลซะมากกว่าครับเกมวันนี้ครับนัดมองดูแล้วครับทางด้านแซมร็อกโรเวอร์ครับมีโอกาสบุกมานะครับแพ้ทางด้านของสปาร์ตาปาร์คแย่ที่สุดไม่เกิน2เมล็ดครับให้เลือกเทหน้าตักไปที่แซมร็อกโรเวอร์ฟินจัดๆแน่นอนครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับวันนี้เจ้าถิ่นครับอย่างเฟเนบาเช่ครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมผู้มาเยือนอย่างรูกาโน่ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเองสื่อต่างประเทศหยิบยกให้เจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านเฟเนบาเช่ครับเหนือกว่าแบบชัดเจนกับโจทย์ที่เปิดมา2ตุงได้เฮเล็กๆครับ3ตุงเนี่ยถึงจะได้กินกันแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสครับภาพรวมศักยภาพของตัวนักเตะระบบทีมครับสำหรับคู่นี้ เทหน้าตักครับไปที่ทีมเยือนอย่างลูกาโน่ได้เลยครับเกมแรกเป็นทางด้านของเฟเบเนเช่ครับบุกไปเอาชนะทางด้านลูกาโน่มาได้ก่อน4-3ทำให้กลุ่มความได้เปรียบไว้ได้ก่อนแต่ก็ต้องบอกว่าเฟเบเนเช่เองในเกมนั้นก็หืดขึ้นคอเลยทีเดียวครับภาพรวมครับในเรื่องของศักยภาพทีมระบบครับและก็คุณภาพของตัวนักเตะเจ้าถิ่นอย่างเฟเบเนเช่เนี่ยเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านครับแต่โจทย์วันนี้บังคับชนะด้วยผลต่างประตูถึง2เมล็ดแบบนี้กับเกมที่ลูกาโน่เองยังมีความหวังนัดมองว่าลูกาโน่น่าจะไม่ยอมง่ายๆครับสำหรับค่ำคืนวันนี้มองดูแล้วโจทย์วันนี้ของเฟเนบาเช่ครับสูงจนเกินไปครับวันนี้ลูกาโน่ครับแย่ที่สุดจะบุกมาแพ้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเฟเบเนเช่ไม่เกิน1เมล็ดครับเลือกเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างลูกาโน่ได้เลยครับ ไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลบราซิลครับกันบ้างครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างในด้านของเซาเปาโลครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกยาสสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศหยิบยกให้เจ้าถิ่นครับอย่างเซาเปาโลเนี่ยเหนือกว่าเป็นชัดเจน1ตุงครับอย่างตัวชาไปข้างหนึ่งบังคับชนะห่างด้วยผลต่างประตูถึง2เมล็ดถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมศักยภาพของตัวนักเตะสำหรับคู่นี้เทหน้าตักครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาเปาโลได้เลยครับเซาเปาโลในภาพรวมช่วงหลังที่ผ่านมา5เกมหลังสุดอาจจะมีผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีนะเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดครับแต่การได้กลับมาเล่นในบ้านเซาเปาโลมักทำผลงานได้ดีเสมอด้วยการเก็บชัยชนะครับไป4เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนครับอย่างโกยาสเองเนี่ยผลงานช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกันครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับโกยาสเก็บชัยชนะได้เพียง2เกมและปัญหาหลักๆของโกยาสในฤดูกาลนี้ครับการรับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนมักเป็นปัญหาใหญ่เสมอแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดในบททีมเยือนวันนี้ครับในเรื่องของกระแสเองก็เอ็นเอียงครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาเปาโลเสียไปเหลือเกินครับ1ประตูแรกมาไวครับเซาเปาโลมีโอกาสไหลถึงประตูที่2อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์หน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซาเปาโลได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครมีความคิดเห็นเหมือนกันครับกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยส่วนใครอยากได้ตัวเน้นตัวหนักชุดอัลบั้มหรือว่าสายบอลสดบอลสูงครับตามเข้ามาเจอกับนัดและพี่ๆทีมงานในหมู่บ้านได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ